สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องทางช่องวาริน พาแซบ channel เอามื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มาแปลกพี่น้อง มาแบบอาหารไทยๆ อาหารถาดเดียว จานเดียวพี่น้อง เมนูคิดอยาก ออกจากอาหารอีสานจักมื้อพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากพี่น้อง เลยจัดเองเลยถาดบักใหญ่เลย ผัดกะเพราหมูกรอบพี่น้อง ใส่ตอนใหญ่ๆเลย บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยโคโลเคเล จุใจไปเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆนำผม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย แดงครึ่ง กะเพราใส่กะเพราเน้นๆ กะเพราสวนเจ้าของหลายๆซะละ ใส่ไข่ดาวพี่น้อง เหลืองแต้ม มา บาดนี้นำผมพี่น้อง เอา คำใหญ่ๆฝากพี่ตอนน้องกันเบิดบ่พี่น้อง ถาดบักใหญ่มื้อนี้ เบิ่งดูพี่น้อง เอ้ย รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจพี่น้อง เฮ้ย ไข่พี่น้องมันเป็นอย่าง สุดยอดพี่น้อง สุดยอด ใส่ทั้งพริกดิบพริกแห้งเข้ากัน คักขนาด กะเพราเน้นๆ ที่หมุนติ้วแล้วแต่พี่น้อง ไข่ดาว สมคืออยากพี่น้อง สุดยอดเลย ปรุงเป็นตำรบกวนละบาดพี่น้อง โอ้ เผ็ดจี๊ดจ๊าดพี่น้อง หมูยังกรอบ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 อยู่พี่น้อง สุดยอดเลย ง่ายๆ แห้งๆ ล่ะพี่น้อง บาดเฮาใส่พริกดิบ พริกสด พริกแห้ง พริกแห้งนำ มันสิมีเผ็ด เอาเผ็ด เอาเผ็ด เผาๆ จั่งใดพี่น้อง สุดยอด เผ็ดแบบออกฮ้อนนะพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ นะบาด